สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Honda CBR 650R นะครับ ปี 2019 แต่งหล่อๆนะครับคันนี้ มาดูนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับ ปี 2019 นะครับ ใครสนใจนะติดต่อมาที่เซลล์ตั้มนะครับ ที่ 063-565-3545 นะครับ คันนี้ก็มีพวกชิวหน้าแต่งนะครับ มีที่อุดกระจกแต่งนะครับเนี่ยยางเปลี่ยนยางมาใหม่เป็น Pirelli นะครับ ตัวนี้ คันนี้ได้ท่อแต่งนะครับ เป็นทรง AR นะฮะทรงนี้หล่อๆเลยนะครับหลังก็มีท้ายสั้นพับได้นะครับก็มีกันบิดหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ